หยุดทุกอย่างให้หมด
ผมขอคอดังๆหน่อยได้ไหมครับ
ขนาดกระเดื่องเหยียบแต่ละครั้งน้ำมันก็หกแล้วอะ ผมมี
อ่ะมาเอาใจช่วยพี่แจมกันนะครับว่า
ผมมีเทคนิคผมมีเทคนิค
เราลุ้นไปกับแจมนะครับ
เทคนิคก็คือตรงนี้มันจะมีงวงช้างอยู่
ครับ
เราให้น้ำไปอยู่ตรงนี้ แล้วมันก็จะมุ่ง
ครับ
พี่
โอ้
ไม่ได้
พี่
ฮะ
โอ้ย
แป๊บนึงนะ
ว่ารอด
โอเคได้
เฮ้ย
พี่
สู้ๆนะ
โอเค
โอเค
สู้ๆนะแจม
สู้ๆนะพี่
พูดพูดจบอ่ะ
อ่ะ
พูดไปจบ
แล้วก็ฟ้าฟังพี่น้องเขาว่า
ขอบคุณมากครับ
เพลงต่อไป
อุ้ย ให้รู้ เออไม่ได้อะโฟกัสในงวงช้างอย่างเดียว
เอาไปไป
เอาผมไม่ลง
บอลเอ้ยแต่ไอ้บอส
เอามาเพื่อไอ้เนี่ยถ้ามันไม่มีในกล่อง
ไม่
เอามาทำไม ฮะ
เอามาให้ลุ้นไงว่าใครได้
เอามาคนนี้ เอามาคนนี้เหรอ
ของกูกัน
ครับ เราโชว์คู่กันไงเราก็จะได้ของที่มันคู่กัน
อ่ะผมว่ามาถึงตอนนี้แล้วผมว่าทุกคนลองทายดีกว่าว่าใครจะเป็นคนโดน เออ
โอ้
สามารถทายเข้าไปในแฮชแท็ก
ฮะ
ONE ฟินเวอร์
เออ
แล้วก็เขาก็ติดไอ้เนี่ยพี่กับเลมอนเต็มไปหมดอ่ะ ว่ายังไงก็แพ้
อ่ะลองดูลองแท็กเข้ามาในแฮชแท็กนะครับผม
คุณอาจจะยังไงก็ได้คุณต้องมั่นใจในตัวเองหน่อยเหรอ
เดี๋ยวไปตามอ่าน
ได้ได้ได้
แต่เรา
เราจะมี
แต่เรา
ความน้อง
มันไม่ออก
เฮ้ย
รอดได้ไงวะพี่
โอ้ย รอด รอด
เขารอดได้ไงวะ
เขาไหว้พระแล้ว
อ๋อ
ได้อยู่
ทำ
เขาไปทำบุญมา
เฮ้ยเป็นเกี่ยวแล้วเลิกเกมไม่ยอมแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยมา โอ้ย พักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ ได้ไงได้ก็หยุดเลย
อ่ะมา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 ผมว่ารอบนี้ต้องได้แล้ว
หนึ่งโอ้ยยังไม่ลงยังไม่ลง
อุ้ย ได้อยู่พี่
ได้ได้
เดี๋ยวนะคอนเลิกกี่โมงครับพี่
สี่โมงสี่โมงใช่ป่ะ
ครับ
เกมเกมนี้ก็จบห้าโมงพอดีครับ
โอ้ย
โอเค